ขายภาพออนไลน์เดอะซีรีส์ ซีรีส์ที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์
ตอน เริ่มต้นขายภาพออนไลน์ เริ่มยังไง
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าวงการนี้ไม่ใช่เข้ามาแล้วลง 10 ภาพ 20 ภาพ แล้วก็จะขายได้เรื่อยๆนะครับ นอกเสียจากว่าเราจะมีประสบการณ์การทำงานด้านนี้มาก่อน โอกาสก็จะสูงขึ้น แต่ก็ไม่มากนะสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าควรมี 500 ถึง 1,000 ภาพก่อนที่เราจะมาบ่นว่าทำไมขายไม่ได้นะครับ พอเรามีประมาณ 500 ถึง 1,000 ภาพ เราค่อยมาสำรวจตัวเองอีกครั้งว่าแนวไหนที่เราถนัด แนวไหนที่เราทำได้ดี และมียอดขายกลับมานะ ซึ่งมันก็เป็นการพิสูจน์วินัยของเราด้วย เพราะว่าภาพในแต่ละเว็บไซต์ในแต่ละเอเจนซี่เนี่ย มันมีอัปเดตมาจากทั่วโลกวันหนึ่งก็ผมไม่แน่ใจตัวเลขว่าหลักเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่ามีหลักแสนหลักล้านอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรามีภาพ2ภาพส่งเข้าไปเนี่ย แล้วมันไม่มีคุณภาพด้วยเนี่ย มันจะทำให้ผลงานของเราเนี่ยจมหายไปกับเว็บไซต์นั้น ทีนี้เมื่อได้ฟังคำเตือนไปแล้ว เราจะเริ่มต้นยังไง ก่อนจะขายภาพผ่านเอเจนซี่เจ้าไหนนะครับ อย่างแรกที่ควรทำเลยก็คือการสมัครนะครับ สมัครเข้าเป็น contributor สมัครเข้าเป็นคนขายของแต่ละเว็บไซต์ที่เราต้องการจะขาย สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้นะ 1 คือบัตรประชาชน ทุกเว็บไซต์ใช้แน่นอนบัตรประชาชนนะครับ 2 คือพาสปอร์ต สำหรับพาสปอร์ตผมไม่แน่ใจว่าใช้ทุกเว็บไซต์หรือเปล่า แต่ว่ามีไว้ก็ดีครับ ยังไงก่อนสมัครเราก็ต้องไปสำรวจเว็บไซต์ที่เราจะสมัครก่อนนะครับว่าเราต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ 2 อันนี้แหละครับ พอเรามีหลักฐานการสมัครที่เหลือก็ง่ายมากๆครับ แค่เข้าเว็บไซต์ไปในเว็บไซต์ที่เราต้องการจะขายเข้าไปลงทะเบียนให้เรียบร้อย สำหรับหน้าคนขายกับหน้าคนซื้อจะแยกกันนะครับ สังเกตให้ดี ตอนสมัครอย่าลืมเช็คว่าเราสมัครฝั่งไหนไป หรือถ้าเอาง่ายๆ อยากขายในเว็บไหนเข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Sell Content ตามด้วยชื่อเว็บไซต์เจ้าที่ต้องการ มันจะมีบางเว็บไซต์อย่าง Freepik นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างที่ต้องสอบเพื่อขาย และจำกัดจำนวนครั้งในการสอบ ถ้าหมดโควต้าก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนจากเว็บไซต์ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเช็คให้ดีก่อนสมัครด้วยว่าเว็บไซต์ที่เราสมัครนั้นมันมีเงื่อนไขที่ต่างกันยังไง สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ตามกลุ่ม Facebook ตามหาข้อมูลได้ทาง community นะ ซึ่งใน Facebook เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะเลย สำหรับใครที่สมัครแล้วหรือกำลังคิดจะสมัคร อย่าลืมตั้งใจอดทนแล้วก็หาแนวทางของตัวเองนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมทำผลงานอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนะครับ สำหรับใครที่ฟังแล้วได้ความรู้อยากติดตาม อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ